สวัสดีครับป้อมบ้านนาอิสานโซล่าเซลล์นะครับวันนี้มาติดตั้งที่ ตำบลทับทันนะครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ กับบ่อขนาด5นิ้วนะครับ วันนี้เราใช้ submerse ฮันดูโร่นะครับ นะ 1,100 วัตต์นะครับ ท่อน้ำออกนะครับ2นิ้วนะครับ ตัวนี้เราใช้นะครับแผงโมโนนะครับของโพวิทนะครับยี่ห้อโพวิท360 วัตต์จำนวน3แผ่นนะครับ ทำงานในช่วงที่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนได้ดีนะครับ นะในบรรยากาศแบบนี้นะฮะให้ดูเลยนะครับ น้ำท่อออก2นิ้ว นะตอนนี้อยู่ในช่วงรองน้ำนะครับผ่านไปแล้ว15 นาทีนะครับ น้ำยังไหลในบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนได้ดีนะครับ น้ำออก2นิ้วเต็มนะครับ นะ2นิ้วเต็มเลยนะครับ นะ นี่เลยนะครับผม นะ ตัวนี้พื้นที่นี้นะครับนะเดี๋ยวเราจะ ติดตั้งนะครับตัวนี้เป็นแผงของเรานะครับ นี่นะครับมี คุณพี่นะครับชาวบ้านเรามาร่วมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับตัวนี้จะลงพื้นที่นานะครับ นะจำนวน4ไร่ด้วยกันนะครับจะใช้ในการทำเกษตรผสมผสานนะครับ นะฮะ นะครับเดี๋ยวเราไปดู กล่อง control กันนะครับ นะฮะ ใช้ ฮันโดโร่นะฮะตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะฮะกล่อง control แบบใหม่นะครับตัวเดิมจะเป็นสีน้ำเงินนะครับตัวนี้จะเป็นสี เทานะครับ surge นะฮะติดตั้ง surge กันฟ้าผ่าให้ด้วยนะครับมีเบรกเกอร์ DC นะครับ ตอนนี้ในช่วงบรรยากาศ เท่าไหร่ฮะ อยู่ที่800กว่าวัตต์นะครับ นะฮะ800กว่าวัตต์นะครับ นะฮะ นะครับ ลูกค้านั่งจิบกาแฟรอได้เลยนะครับชุดนี้นะครับ 45,000 บาทนะครับเราแจ้งราคาเลยนะครับไม่รวมค่าเดินทางใน บริเวณต่างพื้นที่ด้วยนะครับนะฮะตัวนั้นเราคิดแยกนะครับ นะฮะ ทีมงานป้อมนาอิสานโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ นะสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 087-255-9329 นะครับแล้วก็เจยุนะครับอีกเบอร์นะฮะ 099-115-1571 นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ